สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะคะ ในรอบนี้เนี่ยจะเป็นคลิปพิเศษเลยนะที่เป็นคลิปที่มีความสำคัญกับคุณเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องของดาวมฤตยูที่จะยกย้ายราศีใน 7 ปี จะมีอยู่ 1 ครั้งนะคะ ดาวมฤตยูเนี่ยจะส่งผลให้กับทั้ง 12 ลัคนาราศีอย่างแน่นอนนะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเป็นการดูแค่ดาวมฤตยูเพียงดวงเดียวเท่านั้นอิทธิพลที่จะเกิดขึ้นกับทั้ง 12 ลัคนาราศีเนี่ยจะมีอย่างแน่นอนไม่มากก็น้อยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าดาวมฤตยูเนี่ยแท้จริงแล้วคืออะไร ดาวมฤตยูนะคะ ชื่อทางดาราศาสตร์นะคะ เรียกว่าดาวยูเรนัสนั่นเองนะนักดาราศาสตร์นักวิทยาศาสตร์เขาจะเรียกดาวนี้ว่าดาวยูเรนัสนะแต่ทางโหราศาสตร์ไทยเราจะเรียกว่าดาวมฤตยูนะคะ ดาวมฤตยูทางโหราศาสตร์ไทยจัดเป็นดาวอากาศธาตุด้วยนะส่งผลทางด้านดีและด้านร้ายนะคะ แน่นอนว่าทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ก็จะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี แต่ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นตัวแทนของเกี่ยวกับเรื่องของความเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันคาดฝันไม่ทันคาดคิด โดยที่ปรัชญาทางโหราศาสตร์ไทยนะ หรือโคโหรโบราณของพวกเราเนี่ยที่ท่านได้รจนาตำราไว้ท่านบอกว่าทายภัยอาเพศเนี่ยให้ทายมฤตยู เราฟังดูแล้วเราก็เกิดความขนลุกน่ากลัวทำให้เราคิดไปถึงเรื่องของภัยอาเพศคิดถึงเรื่องของความเสียหาย แต่แท้จริงแล้วนะคะ ดาวมฤตยูเนี่ยจะส่งผลทางด้านการเปลี่ยนแปลงมากกว่านะการเปลี่ยนแปลงในเชิงที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะซึ่งเมื่อเปลี่ยนแล้วอาจจะส่งผลดีในภายหลังก็ได้ นอกจากนั้นแล้วนะ ดาวมฤตยูยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณ เทวารักษ์ภูตผีปีศาจสิ่งลึกลับซ่อนเร้น ความลับ สิ่งที่ไม่เปิดเผยนะคะศัตรูลับๆที่เรามองไม่เห็นนะคะมฤตยูยังเป็นเจ้าของของนักวิทยาศาสตร์ นักประดิษฐ์นักวิจัย นักค้นคว้า หรือผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ หรือผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ สื่อออนไลน์ด้วยนะคะ และแน่นอนเมื่อเกิดปรากฏการณ์ที่ดาวมฤตยูย้ายราศีแต่ละครั้งนะ โดยที่ในรอบ 7 ปี จะย้าย 1 ครั้งใหญ่ทำให้ส่งผลต่อชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีอย่างแน่นอนนะส่งผลในเรื่องอะไรส่งผลถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงทันทีทันใดนะเพราะดาวมฤตยูเนี่ยจะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปชนิดที่ทำให้เราเนี่ยอาจจะสังเกตไม่ทันหรือชะล่าใจไหวตัวปรับตัวไม่ทันก็ได้ แต่ถ้าท่านไหนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปที่อาจารย์จะพูดนะคะ เกี่ยวกับดาวมฤตยูที่ส่งผลทั้ง 12 ลัคนาราศีเนี่ยท่านจะได้รู้เท่าทันวางแผนทัน ท่านจะได้กำไรและได้ประโยชน์จากการได้ฟังคลิปนี้อย่างแน่นอน ชาวลัคนาราศีกันย์ เรามาดูกันค่ะว่าเมื่ออดีตที่ผ่านมานั้นคุณเจอเรื่องอะไร และปัจจุบันจนถึง 7 ปีข้างหน้านี้คุณจะเจอเรื่องอะไร เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2559 จนถึงวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นี้ ดาวมฤตยูได้โคจรเข้าสู่เรือนมรณะของท่าน เรือนมรณะก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพ การพลัดพราก การจบสิ้นจากสภาวะใดสภาวะหนึ่ง เพื่อเริ่มต้นใหม่ ในด้านดีคือเกี่ยวกับเรื่องของการไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน การไปต่างประเทศ หรือเกี่ยวข้องกับมรดกด้วยนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะมีเกณฑ์ได้รับมรดก ได้รับเงินผลประโยชน์ที่ทำร่วมกัน หรือได้รับเงินส่วนแบ่งจากหุ้นส่วน มีรายได้เข้ามาแบบไม่ทันคาดคิดไม่ทันคาดฝันด้วย หรือได้เดินทางไปยังต่างถิ่นแดนไกล ชนิดที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ไปก็จะได้ไปด้วย หรือได้รับของเก่าแก่ที่มีมูลค่าตกทอดมาครอบครองไว้ แต่ในทางกลับกันบางท่านก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง มีปัญหาขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์ มรดก หรือเงินประกันที่ควรจะได้ด้วย บางคนถูกหลอกถูกโกง ถูกทรยศหักหลังจากธุรกิจทำร่วมกับคนอื่น ทำให้ต้องคอยมารับผิดชอบ บางท่านก็เกิดการเจ็บป่วยด้วยโรคที่หายาก รักษายาก หรืออาจจะต้องผ่าตัดใหญ่ต้องพึ่งพาเทคโนโลยีทางการแพทย์เข้ามาร่วมการรักษาด้วย อาจจะเป็นการฉายแสงก็ได้ บางท่านก็เกิดอุบัติเหตุแบบไม่คาดฝันเพราะความประมาทของตัวท่านเอง บางท่านก็สูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักไปด้วยนะ หรือบางท่านเนี่ยก็ถูกทำสิ่งที่ไม่ดีเข้าตัวเรียกว่าลมเพลมพัด ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีที่ชาวลัคนาราศีกันย์ได้พบเจอแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมแต่ละท่านด้วย และขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของดวงแต่ละคนด้วย นี่คือภาพรวมหลักใหญ่ที่ผ่านมาเมื่อ 7 ปีที่แล้วที่ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะต้องเจอต้องพบด้วยนะคะ มาถึงณปัจจุบันนี้ คือตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 จนถึงวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เป็นหนึ่งรอบสั้นๆ และ รอบใหญ่ก็คือวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2566 ยาวไปถึงปี 72 เลย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรอบใหญ่ที่ดาวมฤตยูเนี่ยจะโคจรเข้าภพสุภะของชาวลัคนาราศีกันย์ ซึ่งเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจริญรุ่งเรือง ครรลองชีวิต การเดินทางไกล การศึกษาขั้นสูง หรือความสุขภายในครอบครัวด้วย หรือเกี่ยวกับเรื่องของบุญกุศลคุณงามความดี เกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย เป้าหมายของชีวิต นับว่าดาวมฤตยูเนี่ยได้โคจรเข้าสู่ภพที่ดีที่ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปศึกษายังต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน หรือได้ไปต่างประเทศ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำมาหากินด้วย เพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม ชีวิตก็เริ่มมีความก้าวหน้ามากขึ้น ได้รับโอกาสดีจากผู้หลักผู้ใหญ่แบบไม่คาดฝัน บางคนได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง บางท่านได้รับตำแหน่งที่ดีขึ้น แต่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ต่างที่ต่างทาง บางท่านประสบความสำเร็จจากสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำ ทำให้ท่านสามารถตั้งตัวได้ จากที่ย่ำแย่กับพลิกผัน พอเปลี่ยนแปลงแล้วกลับส่งผลดี เขาเรียกว่าได้ผลดี รวยมีโอกาสตั้งเนื้อตั้งตัวได้อย่างไม่คาดคิด หรือเกินคาดหมายของท่านด้วย บางท่านก็ไปสนใจในเรื่องของศาสนาปรัชญา หรือศาสตร์ลึกลับมูเตลูด้วย หรือได้ไปเรียนรู้วิทยาการนวัตกรรมสมัยใหม่ เรียกว่าเปลี่ยนแปลงแนวความคิดความเชื่อของตัวท่านไปเลย แต่สำหรับบางท่านที่ดำรงชีวิต หรือเลือกทางเดินแบบผิดผิดศีลธรรมทำให้ท่านอาจจะเจอเรื่องไม่คาดฝันในด้านร้ายด้วย เช่น บางท่านความเป็นอยู่ครอบครัวธุรกิจ เกิดการแตกแยกเสียหายหรือบางท่านก็ไม่มีความสุขในครอบครัว ไม่อยากอยู่บ้าน หงุดหงิดใจกับคนในบ้าน หรือมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ บางท่านการเดินทางไปต่างประเทศ หรือไปศึกษาต่อ เกิดการเปลี่ยนแปลงต้องคอยแก้ไขกับปัญหาที่เกิดขึ้นแบบจุกจุกจิกจิกทำให้ท่านเนี่ยอาจจะพลาดโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเรียน การศึกษาหรือการเดินทางไปยังต่างที่ต่างทางด้วย นี่ก็เป็นภาพรวมหลักใหญ่ ในเรื่องปัจจุบันและอนาคตข้างหน้าใน 7 ปีที่ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะได้พบได้เจอด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าเป็นการพยากรณ์ภาพรวมเท่านั้นนะคะจากอิทธิพลของดาวมฤตยูที่ยกย้ายราศีทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องดีและเรื่องไม่ดีที่จะเกิดขึ้นเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงชะตาแต่ละท่านด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านฟังไว้เป็นแนวทาง ฟังไว้เพื่อประกอบการดำเนินชีวิตของท่าน เรื่องไหนที่เป็นเรื่องดีก็ขอให้เก็บเกี่ยวไปนะคะ เรื่องไหนที่เป็นเรื่องที่ต้องระวังตัวท่านสามารถที่จะหลบหลีกได้ทันนะ ถือว่าท่านจะมีกำไรในการที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปที่อาจารย์ได้พูดไว้นี้ อาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์จริงๆสำหรับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังรบกวนกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านอยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปและหากท่านใดที่อยากจะรับการพยากรณ์เป็นไลน์ส่วนตัวก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์จัดทิ้งไว้ให้ข้างล่างนี้ได้นะคะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกันย์ประสบความสำเร็จตอนนี้ชีวิตของท่านเนี่ยเริ่มพลิกจากร้ายกลายเป็นดีแล้วก็ขอให้ได้รับสิ่งที่ดีจากดาวมฤตยูในรอบนี้ทุกท่านด้วยนะคะสวัสดีค่ะ